ซน ฮึงมินบอกสเปอร์เร็วไปจะลุ้นถึงแชมป์ยันตัวเองไม่เก่งเท่าแฮร์รี่เคนควันหลงหลังเกมเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาครับสเปอร์เอาชนะพาเลซไปได้ 2-1 แล้วก็ทำให้สัปดาห์นี้เนี่ยพวกเขาจะการันตีการเป็นจ่าฝูงแน่นอนครับแล้วก็ผลงานของสเปอร์ครับผลงานดีมากครับยังไม่แพ้ใครแล้วก็เป็นจ่าฝูงด้วยนะครับลูกทีมของอันเก้ปอสเตโกกูนะครับหลังเกมครับซน ฮึงมินครับดาวเตะทีมชาติเกาหลีใต้เนี่ยก็ออกมาบอกว่าตอนนี้ยังไม่ได้มองว่าสเปอร์เป็นทีมลุ้นแชมป์ครับขอเพียงแค่รักษามาตรฐานให้ได้ทุกเกมก็พอนะฮะซึ่งซอนเมื่อวานนี้ก็ยิงได้ด้วยนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าเป็นนักเตะที่ยอดเยี่ยมมากๆในปีนี้กับสเปอร์นะครับซอนเปิดเผยเรื่องนี้ของเขากับสกายสปอร์ตครับนักข่าวถามว่าสเปอร์เนี่ยมีลุ้นแชมป์หรือยังครับซอนบอกว่าไม่เลยผมเคยมีประสบการณ์มาก่อนเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้เรารู้ว่าเรายังไม่ใช่ทีมเต็งแชมป์แต่เราจะทำผลงานให้ดีที่สุดคุณแค่อยากจะโฟกัสแล้วก็ถ่อมตัวไปก่อนเพราะว่ามันเป็นเพียงแค่ต้นฤดูกาลเท่านั้นเราอยากได้3แต้มในทุกเกมและเราก็จะรอดูว่าจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อจบฤดูกาลเราทำงานร่วมกันอย่างหนักมากมาดูกันว่าจะส่งผลดีแค่ไหนนะครับซึ่งซน ฮึงมินฮะยิงไปแล้ว8ประตูครับตามหลังดาวซัลโวอย่างเออร์ลิงฮาลันด์เพียงแค่ลูกเดียวเพราะว่าฮาลันด์ยิงไป9นะฮะซึ่งก็มีการเปรียบเทียบเขากับแฮร์รี่เคนครับว่าน่าจะเป็นกองหน้าเดอะแบกคนใหม่ของทีมหรือเปล่าครับซึ่งซอนก็กล่าวว่าไม่หรอกครับผมกับแฮร์รี่เคนเนี่ยอยู่คนละระดับกันคุณก็เห็นว่าบุนเดสลีกาเนี่ยเป็นอีกหนึ่งลีกที่ยากแล้วเคนก็กำลังทำผลงานได้เป็นอย่างดีส่วนผมเองเนี่ยก็แฮปปี้กับผลงานตัวเองตอนนี้และผมเองก็แอบเอาใจช่วยแฮร์รี่เคนอยู่ที่บาเยิร์นมิวนิกด้วยนะครับซึ่งซน ฮึงมินเนี่ยก็เคยเล่นบุนเดสครับกับเลเวอร์คูเซ่นนะฮะก่อนจะย้ายมายังสเปอร์เนี่ยก็ถือว่าเป็นนักเตะที่น่าจับตามองครับและหลายคนก็มองว่าซน ฮึงมินเนี่ยน่าจะมีแค่หน้าตาอย่างเดียวที่เป็นคนเอเชียที่เหลือเนี่ยเรื่องความสามารถร่างกายความว่องไวความปราดเปรื่องเนี่ยก็ต้องบอกว่าซน ฮึงมินเนี่ยเกินคนเอเชียไปแล้วเป็นระดับยุโรปเป็นระดับโลกเลยนะครับก็รอลุ้นว่าปีนี้ครับสเปอร์ของซน ฮึงมินครับแล้วก็ภายใต้การทำทีมของอันเก้ปอสเตโกกูเนี่ยจะบินได้ไกลขนาดไหนก็เดี๋ยวต้องรอลุ้นกันรวมถึงดาวซัลโวครับแฮร์รี่เคนไม่อยู่แล้วเนี่ยเออร์ลิงเบลฮาแลนด์จะแข่งดาวซัลโวกับซน ฮึงมินหรือไม่ก็เดี๋ยวมารอลุ้นกันนะครับถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องไว้ด้วยพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ